Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับมีรถในยุค 80 นะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว ต้องบอกว่าเจ้าที่จอดอยู่ข้างๆผมคันนี้
ครับผม
นะครับเป็นรถที่สภาพแห้งๆ สภาพที่เราเอามาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยคือไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ครับไม่ได้ทำ
นะครับมันมาสภาพแบบนี้จริงๆ
ใช่
และก็ขายให้กับคุณผู้ชมในสภาพแบบนี้จริง ๆ ไม่ทำอะไรนะ
ครับผม
ต้องฟังดีนะ กับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Benz นะครับ W123 คันนี้ไม่ใช่ W123 ธรรมดา
ใช่
เรียกกันภาษาบ้านเราแล้วกัน คันนี้คือ Benz Van
ใช่ครับผม
เป็นตัวแวนเครื่องดีเซล
ครับ
เดิมจากโรงงาน
ใช่
ก็คือ 300 TD
ครับ
นะครับ แล้วก็รถคันนี้เป็นปี 1986 แห้งยังไงสวยพอไหมไปชมกัน
ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า
ครับ
Benz Van 300 TD คันนี้นะฮะขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าครับผม
ครับผม ครับผมข้างหน้านี่ครับก็ขอก่อนอื่นเลยนี่ดาวโลโก้ดาวลอยนะครับผมอยู่ถือว่าอยู่ในสภาพสวยงามเลยนะโลโก้ Mercedes Benz ตรงนี้นี่สวยงามนะครับกระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามไม่มีซี่หักฟันหล่อนะครับผม
ครับ
เลขทะเบียนสวยงามกไก่จอจาน3456นครราชสีมาอันนี้เจ้าของเก่าขอคืนนะครับไม่ได้ให้นะครับผมมาต่อไฟหน้าฝั่งขวานี่ก็สภาพใสเช่นกันนะนี่เป็นของบอสด้วยนะ
ครับ โอ้โห ครับผม
กันชนหน้าที่เป็นสแตนเลสสีเงินนะบอกเลยสวยมากคิ้วขอบกันชนที่เป็นสีดำตรงนี้ก็สภาพสวยงามนะครับ
ใช่ฮะ
ไฟมุมส้มนี่บอกเลยสวยกริบสวยงามเลยนะครับ
ครับผม
แก้มด้านข้างก็ยังคมสันสวยงามนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุของเขานะ
ครับผม
แต่บอกเลยว่าไม่น่าเกลียดเดิมๆแห้งๆอย่างที่พี่ก๊อฟบอกเลยครับผมส่วนล้อเป็นล้อของ
ครับ อ่า
ล้อเดิม Mercedes Benz 123 ตัวนี้นะ
ครับ
และที่สำคัญคือเขาได้ยางปี 2021 นี่ยางใหม่ๆเลยนะ
โอ้โห
แล้วก็ยัดได้เป็นของยี่ห้อดันลอปด้วย
ครับผม
ใช้งานได้อีกนานเลยครับผม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วคันนี้มาหลายวันแล้ว
ครับ
ผมไม่อยากจะรีวิวเลยนะไม่อยากจะรีวิวเลยคือแบบ
พี่เบนรีวิวไปซีไปเนี่ย
ยังบาดใจผม
ใช่
อยากได้มากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือชอบมากนะฮะรถเดิมๆแบบนี้นะแล้วก็คุณค่ามันหาไม่ได้แล้วนะฮะทุกอย่างนะสวยตั้งแต่หัวจดท้ายนะทุกอย่างอะไรอ
ใช่
c เซสซอรี่ทุกอย่างของเดิมคิ้วเคิร์ลสันเสริญทุกอย่างตรงเป๊ะ
ใช่ครับผม แล้วก็นี่ตรงคิ้วตรงนี้ก็แนบสนิทสวยงามนะ
โอ้โห
ทั้งคิ้วข้างบนทั้งคิ้วข้างล่างเลยนะ แนบสนิทสวยงามนะครับผม แล้วก็ตัวนี้บาร์โรงงานมานี่
โหคุณดูดิ
เดิมๆแข็งแรง บอกเลยว่าสวยมาก
คุณดูดิฮะ คือเป็นรถเดิมที่หายากมากนะฮะและสภาพทรงไม่ว่าจะเป็นทรงหรือสันหรืออ
ใช่ครับผม
c เซสซอรี่อย่างที่ผมบอกนะครบๆแบบนี้
ใช่ครับผม ส่วนล้อหลังก็เป็นล้อเดิม 123 เช่นกันนะครับ แล้วก็ยางเป็นสัปดาห์ที่ 21 เอ้ย ยางปี 2021 เช่นกันนะครับผม
ปีฮะครับ
นี่แล้วของยี่ห้อดันลอปเช่นกันครับผม
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็นี่ไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมเล่นสวยงามสวยใสเช่นกันนะครับ นี่เป็นไฟหน้าของบอสเช่นกันนะครับ
ครับผม
คิ้วสแตนเลสฝั่งนี้สวยงามเช่นกันนะ คิ้วขอบยางตรงนี้นี่สภาพสวยงามนะครับไม่มีแตกนะ
ครับผม
ไฟมุมเลี้ยวก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผม
ครับผมตัวถังนะคุณผู้ชมนะฮะก็มีริ้วรอยบ้างนะฮะตามการใช้งานนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เลยเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเก็บสภาพเดิมๆไว้แบบนี้มันมีคุณค่ามากที่สุดนะ
นี่ ตามอายุของเขา ครับผม อนุรักษ์เดิมๆนะ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ล้อเป็นของ W123 เช่นกันนะครับ นี่ยางปีที่ 21 แล้วก็ยี่ห้อดันลอปเช่นกันครับผม
ครับผม
อ่ะมาต่อที่
แล้วก็มาต่อ
ป้ายภาษีเลยคันนี้ 18 กันยา 2565 ก็ได้อีกหลายเดือนเลยครับผม
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะลองดูแผนดูตัวด้านข้างนี่ตัวโอ้โหมันยาวขนาดไหนนะฮะดูมันดูหล่อดีนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่คิ้วฝั่งนี้ก็แนบสนิทสวยงามเช่นกันครับผม
คิ้ว ใช่ทุกอย่างคุณเห็นไหมคมสันนะฮะไม่ว่าจะเป็นคิ้วทุกอย่างแน่นสนิทกับตัวถังทั้งหมดนะฮะคิ้วอลูมิเนียมขอบกระจกทุกอย่างสันหลังคาอยู่ครบสวยงาม
ใช่ โครเมียม ใช่ครับผม แล้วก็นี่มีรอยนี่บ้างตามการใช้งานนะ
ลอยอ่ะลอย
อันนี้อันเป็นรอยเบียดนิดนึงนะ แต่ว่าบอกเลยว่าไม่น่าเกลียดนะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะด้านหลังนี่นะฮะก็จะมีเขาเรียกว่ารอยสีปูดๆบ้าง
ครับผม
นะฮะไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะไปเก็บกันได้เล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ แล้วก็นี่ล้อเป็นล้อหลังเป็นล้อเดิม 1 2 3 ยางปี 21 ยางดันลอปเช่นกันครับผม แล้วก็เมื่อกี้อย่างหนึ่งที่ผมลืมชี้ฝั่งนู้นให้ดูนะ
ครับ
จะบอกว่ายางบางโคลนที่เป็นของ Mercedes-Benz เนี่ยอยู่ครบ4ล้อด้วยนะ
ใช่ฮะ
สภาพสวยงามด้วย
มาถึงด้านบั้นท้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านท้ายนะครับก็เริ่มที่ไฟท้ายฝั่งซ้ายนะ สภาพสวยงามนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
300 TD ก็อยู่ครบสวยงามนะครับ
ครับผม
โลโก้ Mercedes-Benz ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
ครับผม automatic
automatic ก็อยู่ครบทุกตัวอักษร
ครับผม ไฟท้ายด้านขวาสวยงามนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม แล้วก็ดีด้านท้ายเขาใส่เป็นไฟแต่งสองข้างนะก็สวยงามดีนะ ตามตรงยุคของเขานะครับผม
ใช่ฮะ กันชนเดิมสวย
ใช่สวยงามไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
อ่ะชมข้างใน
ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคุณผู้ชมดูดิ
นี่
ดูดิความเดิมของเขานะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับผม
คือต้องบอกว่าพรมเพิ่มทุกอย่างนะยันเบาะ
ใช่
คือต้องบอกว่าหลายๆคันนะไม่มีนะ
ใช่แล้วนี่จะบอกว่านี่ก็ยังอยู่เลยเนี่ยข้างล่างก็นี่เห็นไหมถือว่าสภาพสวยงามนะ
ไม่มีนะ ดูนะ ใช่ผมว่ามันครบนะ
ใช่
คือมันครบนะความเดิมของเขาเบาะเบอร์ทุกอย่างแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระผมว่าบอกได้เลยว่าเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ
เก็บแค่นี้มันยังไม่พอนะพี่เบนซ์
มันทำอะไรได้อีก
พับให้ดูเลยดีกว่าจะบอกว่ารถตั้งแต่ปี8ยุค80มันทำได้แล้วด้วยนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวถอดนี้ก่อนถอดนี้ก่อน
ถอดหัวหมอนก่อนนะฮะ
นี่ถอดหัวหมอนก่อน
โอ้โหสวยงามนะฮะความเดิมของเขา
อ่ะนี่ใช่ไหม
ครับ
ผมยกตรงนี้ขึ้น ปุ๊บ นี่ เป็นไง
อันนี้ต้องบอกว่าใหญ่มากคราวนี้คุณนอนได้เลยนะ
ใช่ คือบอกว่าโอ้โหยาวมากเลยนะ
แคมป์ได้เลยนอนได้เลยนะ
ใช่จะบอกว่าโหยุค80เขามีแบบอย่างนี้แล้วให้เราแบบได้ใช้งานแล้วด้วยนะ
นี่ถ้ามองเผินๆนี่เหมือนมีเตียงมีหัวเตียงเรียบร้อยเลยนะ
ใช่อันนอนให้ดูเลยอ่ะนี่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 
ดูดิเฮ้ยมีเตียงมีหัวเตียงนะ
นี่ โอ้เนี่ยนอนได้อ่ะผม170กว่า
แคมปิ้งได้เลยนี่โอ้
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ยางอะไหล่เดิมก็ยังอยู่นี้นะ นี่ล้ออะไหล่อยู่นี่
โห
ก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้จะมีแม่แรงอยู่ฝั่งนี้ก็ยังอยู่นะ นี่แม่แรงเดิมก็ยังอยู่นี่นะครับผม ครบๆเลย อ่ะอีกหนึ่งความเดิมของคันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้า Mercedes Benz โรงงานนะครับ แล้วก็ด้านหน้าฝั่งซ้ายคือฝั่งนี้มันจะจางๆหน่อยนะแต่ก็ถ้าผู้ชมมาดูที่ตัวจริงเนี่ยจะเห็นแล้วเนี่ยโลโก้เบนซ์อยู่นี้นะ มันอาจจะจางหน่อยนะครับผมแล้วก็นี่บานหลังฝั่งซ้ายบานใหญ่นะครับนี่ Mercedes Benz หลังซ้ายบานเล็กนี่ Mercedes Benz นะครับ กระจกบานหลังนี่ Mercedes Benz นะอยู่นี้นะมันจะจางๆหน่อยแล้วก็บานหลังสุดฝาท้ายนะครับผม Mercedes Benz ด้านหลังขวาบานนี้นะครับผมนี่ Mercedes Benz เช่นกันนะครับ กระจกประตูหลังขวานะครับเบนซ์ แล้วก็นี่อยู่ตรงนี้ นะแล้วก็บานคนขับครับผมนี่ Mercedes Benz โรงงานเดิมครบทุกบานครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ของ Mercedes Benz นะรหัสของเขาก็จะเป็น
ครับผม
OM
ครับผม
617จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับผมเป็นแบบ
ครับ
5 สูบเรียงนะครับผม
ครับผม
ก็บอกเลยว่าเครื่องคันนี้ผมขับมาจากลูกค้าจากโคราชนะบอกเลยว่าเครื่องสมบูรณ์มากขับบอกเลยว่าแบบขับต่างจังหวัดนี่ชิคๆชิลๆสบายเลยครับผม
ครับ คือต้องบอกว่ามันดูที่สภาพเครื่องก็รู้แล้วนะฮะว่าเครื่องของเขาเดิมๆแล้วมันแห้งนะ
ใช่ ใช่ครับ
แห้งๆแบบนี้นะฮะว่าการดูแลของเขาของลูกค้าท่านเก่าเนี่ยดูแลกันถึงขนาดไหน
ดีมากใช่ครับ
และทุกอย่างนะฮะห้องเครื่องนี่เดิมหมดสวยงามและผมรับประกันเลยนะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็นี่เพจเดิมของเขานี่นะ3725นี่เลขคัสซีคันนี้จะอยู่ตรงนี้ นี่3725นะครับผม นะเดิมๆครบๆเลยครับ
มาถึงห้องโดยสารด้านในกันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผม ครับผมแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนี้ก็จะเป็นหนังนะครับผมสภาพสวยงามนะนี่ไม่มีขาดนะครับผมปุ่มสวิตช์ตรงนี้ก็ไม่ลอกนะแผงข้างนี่ไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
อ่ะกระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้น อ่ะตอนขึ้นนี่มันอาจจะมีหนืดนิดนึง
ครับผม
ครับผมแต่อันนี้อ่ะให้ดูนี่
คือเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยได้เปิดนะฮะรางเริง่ทุกอย่างมันก็เลยฝืดบ้างนะคุณผู้ชม
ใช นี่แต่คือมอเตอร์มันทำงานนะแต่ว่ามันจะฝืนๆหน่อยนี่นะใช้งานได้นะครับผม
อ่ะ
อ่ะกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ
กระจกปรับมองข้างนะฮะไปทางซ้ายครับ ขวาฮะ ขึ้นครับ ลงครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ
ครับผม
คือผมต้องบอกทุกอย่างเลยนะฮะว่าเป็นความเดิมของเขา original มาจากโรงงานยังไงก็ยังอยู่แบบนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
เบาะหนังแท้จากโรงงานนะฮะหัวหมอนนี่มีแตกบ้างนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ
นี่ นิดนึง ครับผม
ตรงนี้เห็นไหมฮะชิ้นด้านข้างนี่มีแตกนิดนึง
ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมนะแต่ต้องบอกว่าดูรวมๆเลยไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคุณผู้ชม
ครับ
เบาะทุกอย่างทรงเซิงยังสวยและก็ยังแน่นอยู่นะฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะมาถึงแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้ากันบ้างนะคุณผู้ชมฮะคอนโซลหน้าเนี่ยคุณเห็นไหมสภาพนะฮะก็มีแตกร้าวนะฮะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
อันนี้นะคือต้องบอกว่าเป็นคอนโซลเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะฮะ
ใช่ครับ
ถามว่าคุณผู้ชมจะเปลี่ยนได้ไหมบอกเลยว่าเปลี่ยนได้นะฮะราคาคอนโซลอยู่มือสองอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาท
ใช่ครับ
ผมสามารถชี้เป้าให้คุณผู้ชมได้นะฮะว่าไปเอามาจากไหนที่ไหนมีขายนะหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากเก็บความเดิมไว้ซึ่งถ้าเป็นผมผมจะเก็บเดิมๆอย่างนี้
ใช่ไม่ต้องรื้อ
แต่ผมจะตัดผมมานะฮะคุณเคยเห็นไหมพรมที่มันสวยๆตัดมาให้มันเข้ารูปแค่นั้นก็พอแล้วนะ
ใช่หรือไม่ก็ถ้าหาในคาขับในกลุ่มของ1 2 3 นะมันก็จะมีพรมตรงรุ่นที่แบบสวยงามนะใส่เข้าไปได้เลย
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นคุณจะมองไม่เห็นแล้วว่ามันแตกและคุณก็ได้ความเดิมของเขานะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาถึงตัวคอนโซลตรงกลางนะฮะคุณผู้ชมครับปุ่มเปิ่มทุกอย่าง control ทุกอย่างเป็นของเดิมหมดครับผม
ใช่ครับ
แอร์นี่ของเดิมหมดฮะยกเว้นวิทยุนะฮะ JVC นะฮะเป็น CD ฮะระบบเกียร์อัตโนมัติครับผมมาพร้อมปุ่มปรับ
ใช่ครับ กระจกข้าง
กระจกข้างนะฮะคอนโซลตรงกลางก็ของเดิมเขา
ใช่ครับ นี่สวยงามเลยนะตัวผ้าตรงนี้นะครับผม
ครับ มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมแผงประตูตรงนี้ที่เป็นหนังก็สภาพสวยงามนะครับมือเปิดโครเมียมมันถือว่ายังเงาสวยงามอยู่นะครับ
ครับผม
มือเปิดแน่นนี่ไม่มีหักนะครับช่องตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับ
ครับผม
ปุ่มตรงนี้ไม่มีลอกนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับนี่ฝั่งนี้ลง ขึ้น นี่นะครับใช้งานได้นะครับลงอีกทีนะครับ ปรับข้างฝั่งคนขับนี่อาจจะเป็นอัตโนมือนะครับผมนี่ขึ้นลงบิดซ้ายบิดขวาใช้งานได้ปกติครับ
มาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมนะให้ดูให้เห็นกันไปเลยนะครับว่ามีตำหนิตรงไหนครับผมชิ้นนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมีตำหนินะสีแตกนะไม่ใช่สีแตกหนังแตกนะ
ครับผม นี่เลยชิ้นนี้เลยครับผม ครับ
และแต่ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่าง original ของเขาเป็นเบาะเดิมๆหนังแท้ๆมาจากโรงงาน Mercedes Benz จริงๆนะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับ
ทรงเบาะยังดีอยู่
ใช่ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมตรงนี้เอาไปหุ้มหรือไปแก้หรือว่าจะไม่ทำอะไรก็ได้นะฮะมันสวยงามอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมมาถึงด้านพวงมาลัยกันบ้างนะพวงมาลัยเดิมๆใหญ่ๆแบบนี้อลังการมากจับแล้วเหมาะเข้ามือที่สุดนะคุณผู้ชมสวยงามนะฮะด้วยลายหนังช้างนะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เป็นของเดิมนะ original แบบนี้เลยนะฮะเอาละฮะต่อมาที่ด้านไมล์บ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
คันนี้ผมเรียนตรงๆนะบอกตรงๆด้วยนะว่าวิ่งมา 464,659 กิโลเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมร้านเราแต่ขายแต่ไมล์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกอไมล์นะแต่ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมฮะว่าเครื่องของเขาผมการันตีได้เลยว่า
ครับ
firm มากอย่างที่ให้คุณผู้ชมเห็นแล้วว่าเครื่องเขาแห้งๆนะ
ใช่ครับ
เขาฮอนแล้วไอโอเวอร์ฮอนแล้ว
ใช่เพราะว่าผ่านการ overhaul มาแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยตรงเลขไมล์นะฮะว่ามันจะเดินทางไปขนาดไหนนะ
ใช่ครับผม ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าของปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นนักสะสมเบนซ์นะที่คุณอาเนี่ยเขามีเบนซ์อีกหลายคันเลยดูแลถึงทุกคันแน่นอนครับผม
ครับ ครับผม ใช่ฮะบนหัวผมนิดนึงครับพี่กอล์ฟฮะพอเปิดลงมาจะเจอกับอะไรนะฮะด้านนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะพอด้านซ้ายปุ๊บก็จะมีกระจกให้คุณผู้ชมนะคนนั่งข้างนะฮะได้แต่งหน้ากันบ้างนะคุณผู้ชมไฟเพดานมีครับผม
ครับผม
มาถึงห้องโดยสารแถว2ด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวา
ครับผม ครับผมแผงประตูด้านหลังนี้ถือว่าสภาพหนังสวยงามมากนะครับผมนี่ตรงนี้ลายตรงนี้ชัดๆนะครับมือเปิดแน่นๆไม่มีหักนะครับมือโครเมียมเงาสวยงามเกตที่เขตบุรีตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผมกระจกนะครับฝั่งข้างหลังนี่จะเป็นมือหมุนนะ นี่ก็ใช้งานได้ปกติครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึง
นะตรงนี้มีแตกบ้างนี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
โอเคฮะเรามาดูนะฮะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะคุณผู้ชมครับหนังแท้เดิมจากโรงงานอยู่ในสภาพที่สวยและดีนะฮะมือจับทุกอย่างสวยงามโครเมียมสวยงามฮะแล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่ก็ยังอยู่นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
แล้วด้านหลังฮะก็เช่นกันนะฮะเหมือนฝั่งนู้นฮะเป็นกระจกมือหมุนนะครับผมนี่คุณผู้ชมฮะลงได้ขึ้นได้ปกตินะคุณผู้ชมเอาละฮะมาดูที่เบาะนั่งด้านหลังกันบ้างผมบอกเลยว่านั่งโคตรสบายแม่งเต็มตูดมากเลยนะฮะคุณผู้ชมเบาะใหญ่จริงๆเบาะนั่งสวยงามนะหนังแท้จากโรงงานนะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะฮะนี่พนักพิงก็บอกเลยว่าสวยด้านหลังสวยเลยนะสวยเลยทั้งเบาะนั่งและพนักพิงฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ และอย่างนะผมชอบผ้าหลังคาเขานะสะอาดนะดูแบบเรียบร้อยดูแบบเส้นได้ไม่มีขาดไม่มีร่นเลยครับผม
ทุกอย่างเป็นของเดิมนะ
แต่ก็มีค่าสกปรกบ้างนะภาพหลังคา
ใช่
บอกเขาดิ
ก็จะมีค่าบ้างเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม
เล็กน้อยนะจริงๆแค่นี้แบบเล็กๆมากครับผม
ใช่ฮะ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราก็นั่งกันอยู่ในเจ้า123แวนคันนี้นะครับ
เนี่ย ครับ
คุณปู่ยุค 80 ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าระบบแอร์ดีมากนะครับ
เย็นเลย
ฟิล์มใสอย่างนี้ เย็นฉ่ำถึงด้านหลังนะ
เย็นเอาอยู่
เย็นเลยนะเอาอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ดูภายในคือ
นี่สวยงามนะครับ
คอนโซลอย่างที่บอกไปแล้วนะครับตำหนิเขามีนะ
ครับ
ใช่
เป็นรอยแตกนะครับ ทุกอย่างคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคนที่เล่น123ปั้น123เนี่ยอะไรทุกอย่างมีหมด
ใช่
ใช่ครับ
ผมจะแนะนำให้ชี้เป้าให้อย่างนี้เลยแล้วกันเข้าไปในกลุ่มของ Facebook เขาจะมีคนปั้น W123
อืม
ครับ
อะไรเป็นมิตรมากผมบอกเลยเป็นมิตรเลยถูกนะไม่แพง
ใช่
นะครับ มีหลายเจ้าขายอยู่ นี่ดูด้านหลัง เห็นไหมฮะ เฟี้ยว เก็บของได้เยอะมีน้องหมา 2-3 ตัวยังขึ้นได้เลย
ใช่พี่ก๊อฟเนี่ยพี่ก๊อฟอยู่ข้างหลังแล้วนี่จะกดให้ดูว่าไอ้นี่มันใช้ได้นะ
นะครับ อะไร
ปัดหลัง
ไหนกดกันกดนะ
เดี๋ยวดูนะ กด นี่เห็นไหมยังใช้งานได้นะเห็นไหมน้ำออกด้วย
ยังใช้ได้อยู่ มีน้ำด้วยนะ
เห็นไหม
เว้ย
สมบูรณ์ไหมล่ะ
ได้อยู่อ่ะ
ใช่
โอ้ฟิลนั่งข้างหลังนี่ผมบอกเลยนะนั่งแบบสบายๆนะ
ใช่ครับ
อ่ะลองดูเครื่องหน่อยครับ
อ่ะ
ขับมาจากโคราชมันเป็นยังไง
อเมริกาแล้ว
ไม่แรงหรอกบอกเลยถ้าหาความแรงคงไม่มีหรอก
ใช่แต่ก็ให้ดูนะว่าเนี่ยเราขับเนี่ยนี่ให้ดูรอบเครื่องเลยนะว่าเนี่ยวิ่งมาเครื่องไม่มีสะดุดเลยนะแล้วก็จังหวะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยบอกเลยว่านิ่มมาก
อ่า ใช่ไม่รู้สึกเลย
ใช่นิ่งแบบไม่รู้สึกเลยเหลือเชื่อมากว่าแบบเครื่องตัวนี้ยังสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นิ่มแบบนิ่มขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็บอกเลยว่าพละเครื่องยนต์ก็ถือว่าสมบูรณ์แน่นอน
ครับ
ครับ
สมบูรณ์ในอายุของเขานะแล้วก็พละกำลังของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะ
ใช่ ใช่
อาจจะไม่ได้แรงจี๊ดจ๊าดเนี่ยแต่พอลอยลำแล้วก็ถือว่าขับปกติเลย
ใช่ครับ
ครับ
เกียร์ก็เมื่อกี้ที่บอกแล้วก็เปลี่ยนนิ่มทั้งรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะ
ครับ
ครับ
ส่วนช่วงล่างเนี่ยก็อาจจะมีแบบย้วยๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หลวมรถจนแบบมันวิ่งกักกักอะไรขนาดนั้นนะ
ครับ มันไม่กุกกักนะที่นั่ง
ใช่
ไม่ดัง
อยู่เนี่ยไม่ดังนะ
ไม่ดังนะ
ไม่มีดังเลยครับอาจจะมีแบบย้วยๆที่พวงมาลัยมันนิดนึงด้วยแบบ feel ของมันแหละที่แบบพวงมาลัยอาจจะเป็นแบบนี้อยู่นิดนึง
ครับ
แล้วก็ช่วงล่างก็บอกเลยว่านิ่ม แบบแนวนิ่มนวลเลย
ก็คือคุณกลับมาจากโคราชเลยเนอะคันนี้
ใช่ผมซื้อมาจากโคราชแล้วบอกเลยนะซื้อจากโคราชมาเนี่ยผมแวะเติมน้ำมันครั้งหนึ่งเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่งก็ยิงยาวจนกลับถึงร้านเลยครับแบบ
ไม่ได้ขึ้นรถสไลด์มานะขับมาเลย
ไม่ได้ขึ้นสไลด์แน่นอนขับกลับมาสบายใจมากแอร์เย็นเพลงเพราะ
ขับมาเลย ใช่เพลงก็จะมีนะเนี่ย JPC
ใช่นี่ JVC อ่ะ
ให้ดูกันไปนะครับโอ้ ราคาที่ผมจะเปิดผมบอกเลยว่าถูกนะครับคนที่เล่นจะรู้ดีว่าตอนนี้ราคาแวนไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่ ใช่
นี่คือสภาพที่ยังไม่ได้ restore เขาเรียกว่าเป็นสภาพแบบแห้งๆ
ใช่
ไปรีกันเอาเองนะครับเก็บนิดๆหน่อยๆกระจุกกระจิกไม่จำเป็นต้องรีทั้งคันนะ
ใช่
ใช่ครับ แล้วต้องบอกว่าอันนี้คือคันนี้มันได้เป็นแวนด้วยแล้วมันได้เป็นดีเซลด้วยนะ
ไม่จำเป็นต้องรีทั้งคัน ใช่
เพราะว่าปกติราคาดีเซลมักจะแพงกว่าเบนซินอยู่ประมาณหนึ่งแหละ
ใช่
แล้วอันนี้ได้เป็นดีเซลด้วยนะ
เกียร์ออโต้ด้วย
ใช่ออโต้เปลี่ยนแบบนิ่มๆด้วย
แต่ ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่เก็บอะไรเลยเลยนะ
พี่เบนซ์นี่เซียนคันนี้เหลือเกินผมเห็นเดินวนหลายรอบมาก
โคตร จริงๆไม่อยากจะรีวิวเลยถึงบอกอ่ะ คือถ้าเป็นผมจะไม่เก็บอะไรเลยนะผมจะเก็บคือเราจะเก็บแต่ความเดิมของเขาไว้อ่ะ
<coughs> ใช่
ใช่ฮะ
โอ้ เอาเลยป่ะ
เสียนมาก
<laughs>
คือถามผมเป็นคนขับกลับมาจากโคราชอะบอกเลยนะ feel มันดีมาก ผมก็ขับเงี้ยชิลๆฟังเพลงขับอะไรแบบผ่านลำตะคองเงี้ยโห feel แบบได้เลย
ก็ถ้าพลาดอ่ะผมบอกเลยนะถ้าในสักประมาณสัก3 วัน 4 วันยังไม่จบนะผมบอกเลยจอดอยู่หน้าบ้านพี่เบนซ์แน่นอน
แน่นอน
ถ้าเกิดตอนไปรีวิวรถที่หน้าบ้านพี่เบนซ์เห็นคันนี้จอดอยู่คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัย
รู้กัน
รู้กัน เดี๋ยวนี้นะครับถ้าเป็น W123 เราพูดแค่123ก่อนแล้วกัน
ครับ
ถ้าเป็น123ถ้าเป็น4ประตู
อืม
เครื่องเดิม
ครับ
ราคาเก็บไว้ก็ขึ้น
ใช่
ก็อาจจะขึ้นช้านิดนึง
ครับ
ถ้าเป็น2ประตูแน่นอน
อ่า
ขึ้น
ทะลุทะลวงตอนนี้
ทะลุเหมือนกัน
ใช่
เครื่องเดิมนะต้องเดิมนะและถ้าเป็นตัวแวน
ใช่ ฮะ
ก็ขึ้นเหมือนกัน
โอ้โหก็ทะลุทะลวงเหมือนกัน
เขาก็ไปคู่ขี้กันแหละกับ
ใช่ฮะกับสองประตูใช่
2 ประตูกับคูเป้
ครับ
แล้วแต่ว่าใครจะชอบเป็น2ประตูหรือเป็นแวน
อ่า
นะครับสำหรับวันนี้สภาพแห้งๆแบบนี้จำไว้อีกรอบหนึ่งไม่ทำอะไรให้เลย
ครับผม
นะครับไปแบบนี้เลย
ครับ
299,000 บาทโอเคไหม
ครับผมอ่า
เก็บเอาไว้ไม่มีขาดทุน
ใช่
นะครับเก็บก็ไปเก็บเล็กๆน้อยๆ
ใช่ฮะไม่เยอะ
เรื่องสีนะผมบอกคุณผู้ชมเลยว่า มันต้องมีบ้างอ่ะคือมันเป็นอายุรถน่ะสีแตกแค่นั้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือเก็บได้
มันธรรมดาอยู่แล้วฮะรถเก่าใช่ครับผม ใช่ฮะ ใช่
เก็บไม่แพง
ใช่ฮะ
ชี้เป้าไม่ได้อะไรก็ชี้เป้าให้ได้
ใช่ครับผม
เบาะเบิดจะเก็บที่ไหนคือทุกชิ้นอ่ะ
ทุกอย่างบอกได้เลยฮะ
ผมชี้เป้าให้คุณผู้ชมได้หมดเลย
ใช่
นะครับ299นะครับพร้อมจบราคานี้แล้วค่อยโทรแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ